เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนครับผม ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่07วันจันทร์ที่14สิงหา2566เมื่อวันศุกร์ที่11ของปู่07หลุดทั้งเลขวิ่งทั้งจับคู่ เลขล่างออกกัน87ของปู่ก็มีตาอัน89บ่เข่าพี่น้อง เลขบนมันออก715เลขล่างออก87ของปู่07มีแต่89บ่เข่าเอาเลขไม่เข่าไม่หลุด แก่มือไหมพี่น้อง วันจันทร์ที่14สิงหา2566เอาไหมแก่ไหม เลขมีเข้ามีหลุด วันจันทร์14สิงหา2566ปู่07ลาวพัฒนาปู่07
มันจะสูงกว่า
อ่ะบนวิ่งตัวนี้มาเบิ่งกันพี่น้อง บนปู่ให้วิ่ง
บ่เห็นว่า
บนปู่ให้วิ่งที่0บนวิ่ง0
ใจดีใจ
จับคู่
ไม่ได้
90
อย่าเพิ่ง ปิดแผลเอาไว้เอาไว้เลย
67 54
เอามือหนูไปเป็นนักเครื่อง
01 72 43ส่วนตัวเน้น9001เน้นติดศูนย์ ตัวกันตัวร่อง ก็พิจารณาเบิ่งพี่น้อง ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพาน มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บน
ไม่ตุ๊ด
ก็ดีแบบ
เพชรมันบ่
ล่าง
เพชรตุ๊ดแต่ ฮะ แม่นเหรอ ไหนก็ได้
ล่างวิ่งรูด
ชื่อ
8ล่างวิ่งรูด8
ยิ้มเลย
ก็ดีว่าเป็นต้นไปสักวัน
ไปยิ้มแปลว่าตุ๊ด ไปยิ้มแปลว่าตุ๊ด ไปว่ายิ้มแปลว่าตุ๊ด ไปว่ายิ้มเถอะ
คือดีครับอันดับหนึ่ง
ไปยิ้มเป็น
อันดับหนึ่ง
เอาไปยิ้มของนะ
สูง
จับคู่
เสีย
ที่ว่าคนใส่ขาวคือที่แกกระมอมเด็ด
12แล้ว
5 6
มันตัวน้อยๆแต่อยากหาเขา เด็ดกระมอม
น่าจะเป็น
2 3
โชว์ที่มันมากที่สุดในโลก
ขี้กากที่สุดเด็ดเลย
และมันมีอันดับหนึ่ง
10 10 01ตรงกันเลย บนล่างตรงกัน
เพชรโตเร็วเพชรไปยิ้ม เพชรโต
มันตัวดี
ดูแล้วเพชรโตดูไปยิ้ม
เอาอีกแล้ว โอ้ไอ้มันลงสูงสูงสุด
เพชรกว่า
09
สูงสูงสูงไปมัน
10 01 90 09ตรงกันกับบนนะพี่น้อง
ใจมันกลาง
กลางเนี่ยคือไม่เกี่ยว เพชรสูงเหรอบอก
5 5 6
สูงเหรอบอกเพชร
ว่า
สูงเหรอ
แล้วสูงคนมีเบอร์ไหม
2 3
เพชรสูงบอกสูง
1 0
บอกคนสูงก็พอดีแหละ
0 9
เพราะว่าโตพอดี
เซลแค่ คือเออ
โอ้จ้า
6 7ก็ตรงกับบนอีก
ก็ดีเด็ดกูม
พอดี
ไอ้วันโบเพชรไอ้วันโบเพชร เอาที่หนึ่งโต๊ะกูดม
38 บนล่างเลขตรงกัน
มีเป็ดเด็ก
อยู่3คู่
รักหาหน่อย อืม
ก็ซ้ำเน้นหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้องเพราะว่าปู ล่างวิ่ง8ก็มีแต่8 3ตัวเดียว
วันเรา
ตัวกันตัวร่องกับพิจารณาเบิ่ง เพราะว่าปูเน้นติด เลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่ง8เน้นก็ต้องเน้น8
หมูแกงตีเช็ค
ไปติดมันไหนไปติดเลย
เป็นไงสูงเช็คบอก
อืม ว่าเงินไปก่อน
ตัวกัน
อืมตอนนี้
ตัวกัน
เงิน
บอ
เอาเรียน
พอมาบันเด
ตัวกันมี
อืมเงินเพชรไม่เป็นไรบ่
เห็น
กันเบิ้ล1 1
ไหนเรา
โอ้เรียน เพชรดูขาตัววันดูหนาตัวหนา
2 2
ไม่กันหรอ
ไปดูเพชรตัวเลย
มันบอก
3 3กันเบิ้ล
เรียกไปต่อ
เรียนนักเลย
เอาไปเรียนก็
มันบ่มีคนเห็น เขาปัดตัวนี้มัน
พี่น้องแคปหน้าจอครับผม
มันตะเขียวโอ้ต่อกันอยู่ไหม
ลาวพัฒนาปู07วันที่
มันเจ๋งเลย
14วันจันทร์ที่
คนที่สูงเขาจะ
14บนปูให้วิ่งรูด0
โคนกลางเขาจะฉลาด
จับคู่90 67 54 01 72
จำมันก็สูง
34เน้น90กับ01อันนี้บนได้พี่น้อง ล่างวิ่งรูด
ถ้ากระฉลาดนะก็ทำ
8 จับคู่ 56 23 10
3,000 บวก 800
09 67
ไปเลย
บ่แม่น
3,800
38
3,000 บวก 800ยกกำลังสอง
เน้น 38กันเบิ้ล
มา
11 22 33
3,500
บ่แม่น
เออสามสามเออ
พี่น้องสังเกตเบิ่ง
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
35,000
01ตรงกัน1001แล้วก็9009
102
บ่แม่น
พี่น้องเขาก็ไปกลับเอา0110
2,800ยกกำลัง 3,000 3,000 บวก 800 ยกกำลังสอง
9009 แล้วก็ 6แล้วก็ 67 ก็ตรงกันอีก67ก็ต
3,800
รงกันอยู่3คู่พี่น้องบนล่าง เลขที่มันตรงกัน
7,600
แคปหน้าจอตามนี้ครับผม
เหลือที่ไปซื้อของเหลือคู่เคย
ขอบบุญขอบคุณ ปู 07หลายที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา
1,700วะ
วันจันทร์ที่ 14 2 ทุ่มครึ่งขอให้โชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งสู้
1,600
3,000บวก 800ยกกำลัง
ผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อ
300
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
300คือกำลัง